สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องสำคัญของโลกเครือข่าย นั่นก็คือ IP address และ Subnet Mask รวมถึงการแบ่ง Class A B C D E ที่หลายคนอาจสงสัยว่าคืออะไร มีหน้าที่อย่างไร และคำนวณยังไงให้เข้าใจง่ายที่สุด ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ หัวข้อแรกที่เราจะทำความเข้าใจคือ IP address IP address ย่อมาจาก Internet Protocol Address หมายถึงหมายเลขประจำเครื่องในเครือข่าย ที่ใช้ระบุอุปกรณ์ต่างๆ บนระบบเครือข่าย เพื่อการสื่อสารและส่งข้อมูลระหว่างกันอย่างถูกต้อง รูปแบบของ IP address แบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลัก ได้แก่ IPv4 Internet Protocol version 4 ใช้เลขฐาน 10 แบ่งเป็น 4 ส่วน แต่ละส่วนมีค่าระหว่าง 0 ถึง 255 เช่น 192.168.1.1 มีความยาว 32 บิตหรือ 4 ไบต์ ประเภทที่ 2 IPv6 Internet Protocol version 6 ใช้ตัวเลข 128 บิต เขียนในรูปแบบเลขฐาน 16 โดยใช้เครื่องหมายโคลอนคั่นดังตัวอย่างครับ ประเภทของ IP address Public IP address ใช้ในการระบุตำแหน่งอุปกรณ์บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งได้รับการกำหนดจากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต Private IP address ใช้ในเครือข่ายส่วนตัวเช่นองค์กรหรือบ้าน ตัวอย่างช่วง Private IP 192.168.0.0 ถึง 192.168.255.255 หน้าที่ของ IP address ระบุตำแหน่งของอุปกรณ์ในเครือข่าย ช่วยให้อุปกรณ์สามารถสื่อสาร และรับส่งข้อมูลกันได้ผ่านโปรโตคอล ตัวอย่างโปรโตคอลเช่น HTTP FIP ไปต่อกันที่ Subnet Mask โครงสร้างและตัวอย่างของ Subnet Mask เป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ โครงสร้างของ Subnet Mask Subnet Mask มีรูปแบบเป็นตัวเลข 32 บิตสำหรับ IPv4 เช่นเดียวกับ IP address และแสดงในรูปแบบจุดทศนิยม เช่น 255.255.255.0 หรือทับ 24 มี Network Bits 24 บิต และ Host Bits 8 บิต ตัวอย่างที่ 2 255.255.0.0 หรือทับ 16 มี Network Bits 16 บิต และ Host Bits 16 บิตครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง Subnet Mask และ IP address สมมุติ IP address คือ 192.168.1.10 และ Subnet Mask คือ 255.255.255.0 Network address คือ 192.168.1.0 Host range สามารถมี IP ตั้งแต่ 192.168.1.1 ถึง 192.168.1.254 Broadcast address คือ 192.168.1.255 ใช้สำหรับส่งข้อมูลถึงทุกอุปกรณ์ในเครือข่ายครับ CIDR Classless Interdomain Routing Subnet Mask สามารถเขียนในรูปย่อที่เรียกว่า CIDR notation โดยใช้ทับ ตามด้วยจำนวน network bits ตัวอย่างนะครับ คือ 255.255.255.0 เท่ากับทับ 255.255.0.0 เท่ากับทับ16 255.0.0.0 เท่ากับทับ8ครับ หัวข้อต่อไปคือเรื่องของ class A B C D E หรือวิธีการคำนวณ class ต่างๆ ครับ การแบ่ง class ของ IP address IP address IPv4 ถูกแบ่งออกเป็น 5 class คือ A B C D E ตามค่าใน octet แรกดังในตารางครับ การคำนวณ subnet และ host สูตรที่เกี่ยวข้องจำนวน subnet เท่ากับ 2 จำนวนบิตที่ยืมจำนวน host ต่อ subnet เท่ากับ 2 จำนวน host bit 2ลบ2เพราะต้องกันไว้สำหรับ network address และ broadcast address ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการคำนวณของแต่ละ class กันครับ Class A IP 10.0.0.0 Subnet Mask คือ 255.0.0.0ทับ8 Network Bit คือ 8 Host Bit คือ 24 จำนวนเครือข่าย 128 เครือข่าย Class A มี 7 บิตสำหรับ Network จำนวน Host ต่อเครือข่าย 224ลบ2เท่ากับ 16 777 214 ครับ ตัวอย่างการคำนวณใน Class B IP คือ 172.16.0.0 Subnet Mask คือ 255.255.0.0ทับ16 Network Bit คือ 16 Host Bit คือ 16 จำนวนเครือข่าย คือ 214 เท่ากับ 16 และ 384 จำนวน Host ต่อเครือข่าย คือ 216ลบ2เท่ากับ 65 และ 534 ครับ เราไปดูตัวอย่างของ class C กันบ้างครับ เลข IP คือ 192.168.1.0 Subnet Mask คือ 255.255.255.0ทับ24 และ Network Bit คือ 24 และ Host Bit คือ 8 จำนวนเครือข่าย 221 เท่ากับ 2 และ 097 และ 152 จำนวน Host ต่อเครือข่าย คือ 28ลบ2เท่ากับ 254 ครับ ตัวอย่างสุดท้าย คือการใช้งานของ class D และ class E ครับ class D 224.0.0.0 ถึง 239.255.255.255 ใช้สำหรับ Multicast หรือส่งข้อมูลถึงหลายอุปกรณ์พร้อมกัน ต่อไปจะเป็น class E นะครับ 240.0.0.0 ถึง 255.255.255.255 ใช้สำหรับงานวิจัยหรือทดลองไม่ได้ใช้ในเครือข่ายทั่วไปครับ ต่อไปเรามาสรุปการใช้งานของแต่ละ class กันครับ class A เหมาะสำหรับองค์กรใหญ่ ช่วง IP คือ 1.0.0.0 ถึง 126.255.255.255 class B เหมาะสำหรับองค์กรขนาดกลาง ช่วง IP คือ 128.0.0.0 ถึง 192.255.255.255 class C เหมาะสำหรับองค์กรขนาดเล็ก ช่วง IP คือ 192.0.0.0 ถึง 223.255.255.255 class D เหมาะสำหรับ Multicast ช่วง IP คือ 224.0.0.0 ถึง 239.255.255.255 class E เหมาะสำหรับงานวิจัย ช่วง IP คือ 240.0.0.0 ถึง 255.255.255.255 ครับ และนี่คือการทำความเข้าใจเรื่อง IP address และ Subnet Mask พร้อมวิธีคำนวณ class ที่ง่ายและเข้าใจได้ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณมีพื้นฐานที่ดีในการใช้งานและจัดการเครือข่ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆ แบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ